สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับอาจารย์คีตามหาเวทนะครับ ตอนนี้ <coughs> ผมจะผสมน้ำมนต์6วัด ด้วยกันนะครับ ทำการผสมน้ำมนต์6วัดด้วยกัน เริ่มจาก วัดบวรนะครับ เริ่มจากวัดบวร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ บทที่1วัดบวร บทที่2เป็นวัดอาวุธวัดศรีการามของ แม่ชีบุญเรือนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่3เป็นวัดหงส์ วัฒนารามวรวิหารนะครับ เป็นน้ำมนต์จาก4ทิศนะครับ ออกตะวันออกตะวันตก แล้วก็ ทิศเหนือทิศใต้นะครับ รวมอยู่ในขวดเดียว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่4เป็น วัดบัวขวัญนะครับ พระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีนะฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่5เป็นวัดศาลเจ้า เซียนแปะ ปทุมธานี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่6เป็น ของวัดถ้ำสิงโตทองราชบุรีนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธังโสอิโสตังพุทธปิติ แล้วก็จะเอา ราหูที่ผมออกแบบเอาไว้ ไปแช่